สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Khemjira จะมาแชร์แบ่งปันหน่อยนะคะว่าถ้าเกิดใคร อยากมีรายได้แบบ Passive Income แบบเสถียรเสถียรนะคะ จะต้องทำธุรกิจแบบไหน ธุรกิจนั้นจะต้องมีลักษณะแบบไหนนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ยินหรือได้ยินแล้วนะคะ ก็แสวงหาธุรกิจแบบนั้นนะคะ แบบที่ Khemjira จะพูดต่อไปนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ยินฟังคลิปนี้ก็ลองศึกษาดู ศึกษาดูแบบไหนไป search ดูใน Google นะคะ วันนี้ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ Khemjira ก็จะมาแนะนำเลยค่ะ ถ้าอยากรวยอยากมีรายได้แบบ Passive Income แบบเสถียรเสถียรจะต้องทำธุรกิจในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 1 ในลักษณะแบบให้พลังทวี หรือให้พลังแบบ leverage power ก็คือเรามีเราตัวคนเดียวนะคะ เรามี 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราสามารถทำถ้าเกิดเราทำงานทั่วไปเนี่ยเราจะทำงานได้ 8 ชั่วโมง แต่วันนี้ถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่มันให้พลังทวีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีคนมาช่วยเราทำอย่างเช่น ธุรกิจอะไรที่เป็นทีมนะคะสมมติว่าเรามีทีม ภายใต้องค์กรเราเนี่ย10,000 คนเท่ากับเรามี 10,000 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำธุรกิจที่ให้แบบพลัง leverage power หรือพลังทวีนั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะที่ 1 ลักษณะที่2นะคะ สมมติว่าเราเป็นคนมีทักษะไม่เยอะค่ะ แต่ว่าอยากรวยอยากสำเร็จเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ในระยะเวลาอันสั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทักษะไม่เยอะเนี่ยเราจะต้องทำธุรกิจแบบไหนทำธุรกิจแบบเป็นธุรกิจสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆ ธุรกิจสำเร็จรูปที่ให้แบบพลังทวีค่ะ ธุรกิจสำเร็จรูปเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน ทางบริษัทเนี่ยค่ะเขาจะมี สินค้าให้ มีระบบให้ มีการเทรนเนอร์ให้นะคะ แล้วก็ เราไม่ต้องหาอะไรมาเอง ยกเว้นเงินลงทุนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะคือลักษณะธุรกิจที่มันเป็นแบบสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบสำเร็จรูปเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องแบบ ไปส่งของเองก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทางบริษัทเขามีการจัดการเรื่องการส่งของให้ได้ด้วย นี่คือธุรกิจสำเร็จรูปนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะ รีบไปลงมือทำมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือลงทุนสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเรียนรู้ธุรกิจแล้วก็แค่นำสิ่งดีๆ ธุรกิจดีๆ แบบเนี้ยสำเร็จรูปแบบเนี้ยไปบอกต่อคนเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะคนที่ขยันนะคะ คนที่อยากสำเร็จจริงๆ อยากขยันนะคะ ควรเลือกธุรกิจแบบนี้ที่ไม่ต้องใช้ทักษะ skill อะไรมาก เพราะมันเป็นธุรกิจ แบบสำเร็จรูปอยู่แล้วคำว่าไม่ต้องใช้ทักษะ skill ในเรื่องอื่นนั่นเอง แต่ทักษะ skill ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรู้ระบบนะคะ ว่าธุรกิจเป็นแบบไหน บริษัทเป็นแบบไหน สินค้าเป็นแบบไหน รายได้เป็นแบบไหนก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะ มากมาย ความรู้หลายๆ ด้านในเรื่องอื่นๆ นั่นเองนะคะ คือโฟกัสแค่ธุรกิจแค่ระบบแค่สินค้าเท่านั้น นี่คือลักษณะธุรกิจสำเร็จรูปนะคะ อันที่3นะคะเพื่อนๆจะต้องลงทุนต่ำค่ะ ไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรเลย ก็คือลงทุนไม่ถึง 10,000 บาทก็เป็นนักธุรกิจได้เลย หรือลงทุนไม่เกิน ครึ่งแสนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือลงทุนต่ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เจอธุรกิจแบบนี้ก็ลองติดต่อ Khemjira เข้ามาลองเข้ามาศึกษาสิ่งที่ Khemjira กำลังทำอยู่นะคะ เพราะสิ่งที่ Khemjira กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นธุรกิจสำเร็จรูป เป็นธุรกิจลงทุนต่ำเป็นธุรกิจให้แบบพลังทวีนะคะ เป็นของอเมริกาชื่อว่าบริษัทเจเนสโกลบอลเป็นของอเมริกาก่อตั้งมา 10 ปี แต่มีสาขาถึง 162 ประเทศทั่วโลกนะคะ ถ้าเกิดในระดับโลกติดอันดับ 14 นะคะ ติดอันดับ 14 ทั่วโลกนะคะ ก่อตั้งเพียง 10 ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะผงาดได้เลยเทียบเท่ากับ ธุรกิจอื่น ธุรกิจใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ เพราะก่อตั้งมาเพียง 10 ปีเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครสนใจธุรกิจแบบนี้ลองติดต่อ Khemjira เข้ามาตาม Line ID KSEMJIRA 6245 Khemjira 6245 หรือ inbox คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ